สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BRUNOFORD Channel อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น เอฟ ซี ในช่อง BRUNOFORD Channel เดินทางมาเจอกับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถกลุ่มพิเศษนะครับที่อยู่ใน Ford ที่อยู่ใน dealer นะครับของ Ford พระประแดงเรานะครับกับเจ้าข้างหลังผมคันนี้เลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNOFORD Channel ของผมไว้ด้วยนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับคันนี้วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้าเดินทางมาเจอกับนี่เลยครับ Ranger นะครับ DBL Sport สี่คูณสอง หก เอ ที นะครับแล้วคันนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับที่ช่อง BRUNOFORD นะครับแล้วก็ Ford พระประแดงจัดให้กับทางคุณลูกค้าเลยก็คือนะครับ เงื่อนไขง่ายๆครับเพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับรับไปเลยครับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีกันไปเลยครับ อ่านาน ห้า ปีนะครับคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับไปเลยครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีนะครับหรือท่านใดนะครับอยากได้ส่วนลดจัดหนักนะครับ บูโน่จัดให้เลยคันนี้นะครับส่วนลดราคารถคันนี้นะครับราคาสุทธิเป็นราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วคันนี้นะครับรุ่นนี้นะเป็นสี่ประตูนะครับยกสูงนะครับ ที่เป็นรุ่นที่ขายดีของน้องฟอร์ดเราเป็นอย่างมากนะครับกับรุ่น Ranger DBL นะครับสี่ Sport สี่คูณสอง หก เอ ที นะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาเดินดูกันครับว่าสีบรอนซ์เงินนะครับที่เป็นรถกลุ่มพิเศษคันนี้นะครับสภาพสีภายนอกสีบรอนซ์เงินเนี่ยสวยงามขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับของรุ่น Sport สี่คูณสอง หก เอ ที คันนี้นะครับคันนี้นะครับจะได้มาแบบเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ single turbo นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed นะครับคุณลูกค้าแล้วบอกได้เลยครับว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับของกระบะสี่ประตูยกสูงเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะได้ฟีเจอร์อรรถรสนะครับแล้วก็ความสนุกเร้าใจนะครับในรุ่นสปอร์ต สี่คูณสอง หก เอ ที นะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้านะครับจะเป็นตัวคาดนะครับสีเทากาไฟนะครับจากโรงงานนะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะแล้วก็มีโลโก้ Ford นะครับ เห็นเด่นชัดนะครับ นี่เป็นตัวคาดกลางนะครับตัวรังผึ้งเองนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ จะให้ความหล่อสปอร์ตนะครับแล้วก็ดูดุดันสไตล์อเมริกันเป็นอย่างมากนะครับในชุดของโคมไฟหน้านะครับจะได้มาเป็นแบบ multi reflector นะครับ แอล อี ดี นะครับสีขาวเปิดและปิดอัตโนมัติจับคู่มากับไฟ daytime นะครับ ไฟวิ่งกลางวันนะครับที่เป็นรูปแบบ C-Clamp เป็นเอกสิทธิ์นะครับของทาง Ford เลยนะครับถัดลงมาด้านล่างนะครับคุณลูกค้าจะได้ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวเช่นกันนะครับแล้วก็ความพิเศษของหลอดตัวนี้นะครับจะติดตามวงล้อเลี้ยวด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่ะไล่มานิดนึงนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับจะได้เป็นสีเทากาไฟนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับพร้อมในชุดด้านล่างนะครับตรงแผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับจะมีการเว้าเพื่อการ flow อากาศที่ดีนะครับในส่วนของลิ้นล่างนะครับจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัดมาพร้อมห่วงลากจูงนะครับที่มีมาให้นะครับถึงสองจุดนะครับในด้านหน้าโอ้โหหล่อลงตัวสวยงามจริงๆครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหากระบะฟีเจอร์ดีๆอยู่นะครับรุ่นสปอร์ต สี่คูณสอง เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับคุณลูกค้าล้อนะครับจะเป็นล้ออลลอยที่มาจากโรงงานนะครับขนาดจะได้เป็นสิบแปดนิ้วนะครับเป็นหน้าเงินนะครับคลิปดำนะครับแล้วก็ sizing ยางนะครับจะอยู่ที่สองหกห้านะครับหกสิบ สิบแปดนะครับเป็นยาง เอช ที นะครับของแบรนด์ Goodyear นะครับที่โรงงานทาง Ford ให้มาเลยนะครับแล้วก็ความพิเศษในชุดช่วงล่างนะครับในรุ่น DBL Sport นะครับจะได้เป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับก็คือเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับพร้อมกับปีกนกอิสระนะครับเหล็กหล่อนะครับขนาดใหญ่ทั้งบนนะครับและล่างนะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นสองชุดเลยนะครับพร้อมกับนี่ครับโช้คอัพที่เป็นแบบ monotube แล้วก็ coil spring ขนาดใหญ่นะครับซับแรงการกระแทกที่ดีนะครับ feeling นะครับในการขับขี่เนี่ยผมเคยลองนั่งที่ท้ายกระบะนะครับ โอ้ผมบอกได้เลยว่าประทับใจมากครับกับชุดโช้คอัพนะครับที่ได้มาจากโรงงานเพราะว่า ผมเคยลองนั่งหลังกระบะนะครับเวลาวิ่งพื้นถนนนะครับที่เจอผิวขรุขระนะครับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาถึงกระบะเลยนะครับชุดล้อรับไปหมดเลยโอ้โหผมบอกได้เลยว่า ผมว้าวมากครับกับชุดช่วงล่างนะครับที่กระบะ Ford Ranger DBL Sport ให้มาจากโรงงานครับเพราะปกติเวลาเราเคยนั่งหลังกระบะกันเนี่ยเวลาวิ่งผ่านทางที่เป็นทางขรุขระเนี่ยเราจะได้รับแรงสั่นสะเทือนนะครับขึ้นมาบนพื้นกระบะนะครับแต่ชุดโช้คอัพที่เป็นแบบ monotube นะครับผมบอกได้เลยว่าซับแรงไปหมดเกลี้ยงนะครับคนรู้ คนที่นั่งหลังกระบะนะครับแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับนิ่มมาก feeling รถเก๋งนะครับผมใช้คำนี้เลยนะครับและคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับว่านี่สังเกตง่ายๆครับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสกู๊ปด้านข้างจะยังคงมีเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับข้อดีของรถปี ยี่สิบสาม คืออะไรครับมันเป็นมาตรฐานเครื่องยูโรโฟนะครับก่อนที่จะมาเป็นปี ยี่สิบสี่ ก็คือมาตรฐานเครื่องยูโรไฟนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะครับจะ ไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องระบบ ดี พี เอฟ นะครับในเส้นท่อไอเสียนะครับซึ่งระบบ ดี พี เอฟ ตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐานของเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ ใน Ranger ทุกรุ่นนะครับแล้วระบบ ดี พี เอฟ ตัวนี้นะครับหากมันเกิดอุดตันขึ้นมานะครับเขาจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทันทีนะครับก็คือคุณลูกค้าจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับแต่ถ้าในกรณีคุณลูกค้าวิ่งอยู่แล้วระบบเกิดตันคุณลูกค้ายังคงสามารถขี่ได้แต่ถ้าดับเครื่องเมื่อไหร่นะครับแล้วระบบเกิดตันระบบ ดี พี เอฟ ตัวนี้เกิดตันนะครับคุณลูกค้าจะไม่สตาร์ทไม่สามารถสตาร์ทรถขึ้นมาใหม่ได้นะครับต้องต้องทำการเคลียร์หรือ cleaning เขาก่อนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ คุณลูกค้าที่ใช้รถ Ford ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงปีเนี่ยจะเจอเรื่องพวกนี้นะครับแต่ถ้าคุณลูกค้ามีการขับยาวๆขี่กันยาวๆแบบเป็นประจำนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าระบบ ดี พี เอฟ เนี่ยเขาจะมีการ burn นะครับหรือการเผาไหม้นะครับหรือการ calibrate ในตัวของเขาเองอยู่แล้วในรอบเครื่องยนต์ที่ ถูก set up มาจากโรงงานนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้รถปีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ สี่ ตรงปี warranty ครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโล แจ้งได้เลยครับ เดี๋ยวบูโน่จัดให้อ่ะดูในสีสันภายนอกนะครับ signature ของตัวรุ่นนี้นะครับก็กระจกหูช้างและมือเปิดนะครับจะได้เป็นสีเทากาไฟนะครับตัดกับสีตัวรถจากโรงงานนะครับอันนี้คือความโดดเด่นเลยนะครับในรุ่นสปอร์ตนะครับคุณลูกค้าสวยจริงๆครับในชุดด้านข้าง ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวกระบะนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไปครับว่า layout นะครับความกว้างความความยาวความสูงนะครับผมมีการเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับก็คุณลูกค้าลองไปย้อนคลิปดูได้นะครับผมอ่ะด้านท้ายนะครับของรุ่นสปอร์ตก็จะมีตัวเหยียบขึ้นกระบะมาให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ให้มาจากโรงงานนะครับแล้วก็สปอร์ตเองนะครับจะได้เป็นดิสหน้านะครับแล้วก็ drum หลังนะครับแล้วตัวในรุ่นที่เป็น สี่คูณสอง นะครับ หก เอ ที นะครับจะได้โหมดการขับขี่มาถึง สี่ โหมดนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าสามารถปรับแล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะครับในส่วนของชุดไฟท้ายนะครับคุณลูกค้าจะได้มาเป็นแบบ half แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ผสมกับหลอดฮาโลเจนนะครับที่ได้มาจากโรงงานนะครับในชุดโลโก้ด้านท้ายนะครับจะมีกล้อง ติดอยู่นะครับเวลาคุณลูกค้าเข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลังนะครับภาพก็จะไปแสดงที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับภายในห้องโดยสารนะครับตัวหนังสือคำว่าสปอร์ตนะครับบ่งบอกรุ่นพร้อมกับไฟเบรกนะครับที่เบ้ามือเปิดท้ายกระบะนะครับแล้วกระบะนะครับได้เป็นแบบ Easy Lift นะครับผ่อนแรงนะครับเนี่ยผมใช้ สอง นิ้วนะครับในการยกเปิดได้เลยสบายๆเพราะฉะนั้นคุณสุภาพสตรีไม่ต้องเป็นห่วงครับกระบะมันหนักแต่เรามีระบบตัวนี้ครับนี่ Easy Lift นะครับเป็นตัว ระบบผ่อนแรงนะครับในฝาท้ายติดตั้งไปให้ด้วยแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ วันที่คุณลูกค้าซื้อรถนะครับเรามีการแถมแม็กไลเนอร์ที่เป็นของแท้ศูนย์บริการนะครับเป็นแม็กไลเนอร์แบบเข้ารูปนะครับจะไม่มีโป่งยื่นออกมานะครับมันจะเสมอเรียบเข้าไปกับด้านข้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะได้พื้นที่ใช้สอยอย่างเต็มพิกัดนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทางผมนะครับจัดให้เลยครับกับรุ่น Ranger DBL Sport สี่คูณสอง หก เอ ที นะครับและเน้นย้ำนะคันนี้นะครับหากคุณลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะครับผมให้เลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีเพียงดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือท่านใดอยากได้ส่วนลดนะครับบูโน่จัดให้ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับสำหรับ DBL Sport สี่คูณสอง หก เอ ที สีบรอนซ์เงินคันนี้คันเดียวเท่านั้นครับ มาดูในส่วนของภายในนะครับไล่ตั้งแต่แผงมือเปิดเลยนะครับนี่ตัวมือเปิดนะครับเขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับใน Ranger ทุกรุ่นนะครับเราไม่ได้ลืมแถมให้คุณลูกค้านะครับแล้วก็ แผงมือเปิดด้านข้างนะครับจะได้ texture สัมผัสมาเป็นหนังจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้น คุณลูกค้าจะได้ feeling นะครับที่ดูแบบพรีเมียมทันทีนะครับและตัวเบาะของ DBL Sport เองนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับจากโรงงานทั้งหมดนะครับคุณลูกค้านี่ได้เป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับผมพยายามถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยนะเป็นเบาะหนังนะครับแถวที่สองนะครับจะมีแอร์มาให้ด้วยนะครับในรุ่นสปอร์ตนะครับแล้วก็ช่องเสียบ หัวชาร์จ สิบสอง โวลต์นะครับมีมาให้จากโรงงานนะครับอ่ะลองเดินดูในด้านหน้านิดนึงนะครับ แผงประตูนะครับสวยๆเช่นกันนะครับตัวเบ้ารองตรงนี้ก็จะเป็นสีเทากาไฟตัดมานะครับตัวมือเปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับปุ่ม central lock มีมาให้นะครับพวงมาลัยนะครับที่ได้มาจากโรงงานเป็นพวงมาลัย e-pass นะครับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับปรับพวงมาลัยแบบ manual แบบสี่ทิศทางนะครับปรับเข้าหาตัวดันออกนะครับปรับลงแล้วก็ปรับขึ้นได้นะครับอันนี้คือ Ford ให้มาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้เป็นไงครับด้านหน้าเบาะเป็นหนังสีดำนะครับตัวปรับเบาะทั้งคู่หน้านะครับจะเป็นแบบ manual นะครับและ signature ของทางสปอร์ตนะครับในเบาะหนังนะครับจะมีการปักโลโก้นะครับคำว่าสปอร์ตที่ตัวเบาะด้วยนะครับสวยงามหล่อลงตัวจริงๆนะครับลองดูที่คอนโซลด้านในนะครับ จะได้เป็นคล้ายๆลาย Kevlar นะครับตัดกับสีเทา Metal Grey นะครับเพราะฉะนั้นจะดูแบบสปอร์ตลงตัวเป็นอย่างมากนะครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับขนาดไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay พร้อม Android Auto ได้เลยนะครับและที่สำคัญนี่ครับสปอร์ตให้มามีแท่น Wireless Charger พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงกลางนะครับแล้วก็ปุ่มนะครับปรับโหมดการขับขี่นะครับสามารถกดปรับได้ถึงสี่โหมดนะครับผมแล้วก็ตัวปิด traction นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับเปิดไว้ดีกว่านะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบหก speed สามารถปรับเป็น เป็นแบบ manual ได้ปลายนิ้วสัมผัสนะครับทั้ง บวกและลบนะครับผมอ่าสวยๆเลยครับคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าเนียนจริงๆครับสำหรับรุ่นสปอร์ตท่านใดหาอยู่นะครับต้องรีบนะครับแล้วคันนี้นะครับพิเศษจริงๆส่วนลดที่หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานห้าปีเพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับรถกลุ่มพิเศษนะครับแล้วผมเน้นย้ำนะครับ บอกแล้วครับว่าคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมาตรฐานเครื่องยนต์ยังเป็น Euro โฟร์ อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลกับระบบตัว ดี พี เอฟ นะครับที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับหรือท่านใดนะครับอยากได้รถใหม่นะครับมาตรฐานเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ เลยนะครับ จักทักเข้ามาเลยครับผมจัดให้เลย สุดพิเศษจริงๆดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีพร้อมฟรีชุดแต่งด้วยนะครับอยากได้แบบไหนอยู่ที่ดุลพินิจของทางคุณลูกค้าเลยนะครับแจ้งผมได้เลยเดี๋ยวบูโน่จัดให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้าสปอร์ตนะครับสีบรอนซ์เงินสุดพิเศษนะครับรถกลุ่มพิเศษคันเดียวคันสุดท้ายไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับรุ่นไหนตัวไหนอีกยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็แคมเปญพิเศษพิเศษที่จัดให้กับคุณลูกค้าอย่างเป็นประจำสำหรับวันนี้นะครับบูโน่ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ